สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบครับ หนองคายดินด่วน สวัสดีครับ สวัสดีหลังวันฝนตก พี่น้อง พายุเข้า หยุดงานไปมื้อหนึ่งครับ เริ่มงานแล้วครับ เริ่มงานเก่าละ นี่ครับ ให้ตาดำลองทางก่อน ล็อกกี้ยางเก่า เงา ลองทางมันก่อนว่าจะขึ้นได้บ่ ก่อนที่จะโทรเรียกคันอื่นมาแล่นนำ อยู่กับเจ้า PC 120 โคมัสุ PC 120-E คือเก่าครับพี่น้อง เจ้าถุงทองหนองคายดินด่วน งาน 120 เที่ยวครับ ยังบ่เสร็จครับ ฝนมาตกพาก่อน โอ้ มีเจ้าถิ่นครับนี่ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเพิ่นมาเฝ้าบ่อ ถ้าเบิ่งช็อตเด็ดครับว่า <laughs> ตาดำจะขึ้นได้บ่ เจนไปแล้วบ่ หรือยังบ่ไป คันบ่ไปแวะ เดี๋ยวตัวขี่รถไถไปตัว บ่ เดี๋ยวเขาโทรบอกก็ได้ ขี่ไปรถไปพร้อมตาดำแหละ เบิ่งก่อนว่ามันจะขึ้นได้บ่ <laughs> ขึ้นว่าขึ้นได้อยู่ดอก รถหนัก ครับ ตาดำกำลังมาละ จักเราสิลื่นเป๋ไปไสบัดนี้ เดี๋ยว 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 คาดลื่น คาดลื่น ยู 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 ดัก ยูก่อน ยูก่อน เดี๋ยว ถอย ถอย ถอยมา ถอยไปพุ่งมาเด้อพู้นนะ ไอ้ดำ ถอย ถอยแล้ว ถอยลงไปพู้นนะ แล้วพุ่งขึ้นมา ถอยยาวไป ถอยยาวไป ถอยยาวไปเลย เออ พอ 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 พุ่งไปเลย พุ่งไป เหยียบฮอยไม้ เหยียบข้างนี้ เหยียบข้างนี้ ครับ ไปได้บ่ 175 ยางเก้า คือว่าบ่รอด โอ้ ไปได้อยู่ครับ ยางไง ไปได้อยู่ สบายสบายครับ โอ้ เราบ่เร่งรถหลายครับนี่ เราบ่ยอมเหยียบรถ โอ้ ไปได้ครับ ไปได้ โอ้ ดงเจริญ เราบ่เร่งรถนะเนาะ ถ้าเราเร่งรถดี โอ้ย สบาย สบาย วุ้น หนืดดีไปยัง นี่ครับ กำลังหนืด อีกสองเที่ยว สามเที่ยวนี่ โอ้ย เหลือม่องๆ มาเลยนี่ นี่แหละครับ อุปสรรคของรถดินครับนี่ มึงครับ ทางขึ้น โอ้ บ่อยากจะพาก บ่อนี่นี่เพิ่นให้เอาแบบ บ่มีพิกัดครับ ความลึกอะ แต่ขนาดความลึกเดิมก็อยู่ที่ 3 เมตรอยู่แล้วครับ ความลึกเดิมอยู่ที่ 3 เมตรอยู่แล้ว แล้วเพิ่นให้ลอกอีกครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นเรือนเพาะชำครับ เพิ่นต้องการใช้น้ำ โอ้ ทางโหดหลายครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าเป็นแฟน 120 140 เฮาสิขึ้นได้บ่ ไปเมื่อกี้นี้ 175 ครับ 175 ก็บ่มีปัญหา ไปได้อยู่ นี่แหละครับ อุปสรรคของรถดินครับ จักหน่อยก็ฝนลงแล้วก็ได้ไปหาขุดคลองม้างป่า เคลียร์ลิงป่าแล้วครับ หางานเคลียร์ลิงป่าครับ หน้าฝน หน้าฝนเขาก็ต้องหางานรองรับครับ บ่ซั้นก็จอดครับ จักเดือนสองเดือน รอดินแห้ง ที่แรกนึกว่าจะขึ้นบ่ได้ครับ เอารถไถฟอร์ดครับ น้องม่วงมันเฮา มาลูบหน้าดินออก ลูบหน้าดินออกก็ขึ้นได้ครับ เดี๋ยวคอยชมกันต่อไปครับ ว่าคันอื่นจะขึ้นได้บ่ แต่สำหรับรถตาดำนี่ขึ้นได้เรียบร้อยครับ ฝากติดตามครับ สวัสดีครับ